ต้อง
เออ ย้าย
สอง
ย้ายย้ายเป็นนะ นอนเล่นเป็นนะโอเคนะ
เล่นเป็นมนสามารถเปลี่ยนหน้าเป็นได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้ไหม เปลี่ยนเป็นหนึ่งได้ไหม เฮ้ย
เอาช่วยกันช่วยกัน
ได้ไหม
ยากไหม
ไหนไปเป็นหนึ่ง
ข้อนี้ยากอยู่นะ
เดี๋ยวคิดก่อน เนี้ยขีดไปมันเป็นหนึ่ง แล้วเราไม่ต้องบอกเดี๋ยวสับสน
อะไรบอกมาได้สอง
ห้า
หนึ่งบวกหนึ่ง
เจ็ด ห้า เจ็ดไม่ได้ เอานั้นออกแหละ
ไม่ย้าย
ไม่ใช่ อันนั้นออกโอเค
ย้าย
5 บวก 1เท่ากับ6แล้วก็หาวิธีย้าย เดี๋ยวคิดก่อน อ่ะพี่บัว บอกนนหน่อย
อยากมาก
อ๋อรู้แล้ว 9 บวก 7 ลบ 7เท่ากับ2โอเคเข้าใจแล้ว ขี้โกงขี้โกง ขี้โกงขี้โกง
เฮ้ยที่โกงเลย ไปเลยได้
9 บวกอะไรนะ9 บวก 7เท่ากับ2
ลบเจ็ด
9 ลบ 7หนูขี้โกงเดี๋ยวหนูมาเปลี่ยนตรงหน้าก่อนนะ เดี๋ยวหน้าเปลี่ยนหน้าก่อน
พี่ขอทำบ้างได้ไหมหน้าต่อไป
โห
ง่าย
ไหน หน้าที่สองมีคูณด้วยนะ
ไม่ทำได้เอาไป
ไม่เดี๋ยวนนขอเดี๋ยวนนเอาแต่บวกนะ
ลบ
เอาแต่บวกกับลบนะ โอเคหนูขอลองก่อน1 บวก 1ได้2ใช่ไหม
สองใช่
ตืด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 
เอาตรงกลางออกเอาตรงกลางออก
ลบ
เอาตรงกลางออกเอาออกได้แค่สองด้าน
2
ได้ไม่ใช่สองแล้ว
ก็บอก นี่ ให้ทำอย่างนี้ดู
สองบวกสองเท่ากับสองลบสองเท่ากับสี่
ไม่อันนี้มันหน้าแรก เป็นหน้าสอง มาดูอันนี้ใช่ไหม หน้าหนึ่งหน้าสองดูนะหนึ่งเมื่อกี้นนจะเอาอันนี้ ลบออกกับอันนี้ลบออกแต่พี่ว่าก็มาให้ลบตรงกลาง เนี่ยมันจะลบสองตรงนี้ออก
เออจริงอ่ะ
แต่พี่ว่าก็มาบอกว่าให้ตรงกลาง
อ้าว อ้าว
อ้าว
ไปกดไปที่อันที่หนึ่งไว้เอาไปกดไปที่อันที่หนึ่งไว้ไปที่อันที่หนึ่งไว้
ไม่
ไปที่ reset ใหม่ reset ใหม่
แล้วเดี๋ยว ไม่ต้อง reset ดู เหลือนน2ลบ9ลบ2ต้องเหลือ 7แต่มันเหลือ5นะแต่ดูนนเพิ่มไม้ขีดไฟเหรอ
9ลบ 2 เข้าไว้ขีดไฟ2อัน
9บวก2
9บวก2ได้เท่าไหร่
9บวก2แล้ว
อะไรบอกกันได้
9 แล้ว7 8
นี่เพิ่มตัวนี้ไง
9แล้ว10 11 9บวก
เพิ่มไปเครื่องหมายบวกไงก็9ลบ2มันเหลือ7ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มเป็นเครื่องหมายบวก9แล้วก็10 11ไงแล้วเราก็มาเพิ่มตัวนี้2อันหรือเปล่า
แล้วมันจะเป็น11ยังไง
แล้วแม่กดทำคำตอบไปดิเราคิดไม่ออกข้อนี้
แต่
อ้าวเราต้องเพิ่มตัวนี้1อัน กับ เพิ่มตัวนี้1อันไป ลบ มันไม่ใช่ตัวนี้ ตรงนั้นแหละ ไปเลย ไปที่ตัวคำตอบเลย <laughs> ฮ่าฮ่าลบขี้โกง อันนี้คืออะไรอ่ะที่มันเป็นขีดอ่ะ
อันนี้มันบุหรี่แล้ว ไม่น่าสนใจเลย
อยากได้อันนี้
ใช่ไหม
ไปอันที่10เลยดิ
10เลย ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น
โอ้ทำไม่เป็นยากมาก ไปดูตอบคำตอบที่ข้อ
ข้อนี้ อันนี้นะอันนี้ง่าย
ได้ 6
3 บวก3ได้6 ซิมาซิมาโปซิมาโปซิมาโป ชากาบาเลเบบาเลซิ
3 9
ซิมาซิมาโปซิมาโปซิมาโป ชิเกเปอิซิบิซิเอเซเซบ
เอาสิ
ซิมาโปซิมาโป์
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร
ชเกเปซิซิซิ
ตามพี่บอกว่า
ไม่มันมีอีกรอบนะดู ตอบก่อน แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวนน reset ก่อนแล้วก็ตอบ แล้ว reset ดูนะซิมาซิมาโปซิมาโปซิมาโป ซิมาโปซิมาโปซิมาโป
พี่มาทำบ้าง
ไม่อันข้อนี้ยากเร็วขอคิดก่อน
โห
ไล่มดออกไล่มดออก
โห ง่ายมากก็ให้กลายเป็น4เอาตัวนี้ออก
ไม่
เขาบอกว่าเพิ่มไปขีดสองไฟสองอัน เอาตัวนี้
8แล้ว9 10 11อ๋อรู้แล้ว
เพิ่มอะไร
เพิ่ม หนึ่ง เพิ่ม2ไงทำยังไงอ่ะ
เพิ่มตัวนี้ได้หรือเปล่า
ไม่
เพิ่มเครื่องหมายบวกได้หรือเปล่า เพิ่มเลย
เออ
ไปเลย
เย้
ไปดูคำตอบไปดูคำตอบไปดูคำตอบ
บ๊ายบาย
ดูคำตอบดูคำตอบ4 8
เย้
เราก็ถูกแล้วนี่
อ๋อ นอนก่อนให้นอนก่อนด้วย ให้ทุกคนรู้ว่านนทำถูก
4 บวก
นนฝึกมาตั้งแต่ก่อนนอนแล้ว นนก็เลยตื่นสายเพราะว่านนฝึกคณิตคิดเพราะว่านนฝึกอันนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วแม่ ตอบเดี๋ยวเขียนคำตอบเดี๋ยวเขาจะรู้
เดี๋ยวนะ ปิดแล้ว
พี่ขอลองทำบ้างข้อนี้ขอนะ
โอเค4 บวก
ก็ต้องเป็น4ยาไม้ขีด4
4 บวก 4ก็ได้
เอาตัวออกปะ
ไม่พี่บัวทำไม่เป็น
มันต้องเอาบนสามก็จะนิ้วอะไรหาก่อน
ก็ ดูนะ เดี๋ยวนนคิดก่อน อ๋อรู้แล้ว
เอา
ย้ายไม้4 บวก 0เท่ากับ8ลบได้ไหม
ลบได้
เข้าใจแล้วลบไม่ได้
เอาออกให้ได้4ดิ เราจะเอาออกตรงนั้นทำไม
เขาบอกว่า
ไปดูคำตอบไปดูคำตอบ
เออไม่ให้นนดูโอเค9 บวก 0โอเคเข้าใจแล้ว
แล้ว9 บวก 0เท่ากับเท่าไหร่
9 บวก 0เท่ากับ9
reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
ก็ reset
9 บวก 0เท่ากับ9นะ
9 บวก
เอ้ยเซตตรงนี้ดิ
เอาตรงนี้ด้วย
เอาตรงนั้นออกไปใส่ตรงนั้น
ตรงนั้นแหละ แล้วก็เพิ่มตรงนี้แล้วก็เพิ่มตรงนี้ด้วย9 บวก 0 เหลือเท่าไหร่ อ๋อลบก็ได้นะ9 ลบ 4เมื่อกี้นนลบหรืออะไร เดี๋ยวนนไปดูคำตอบกัน
แต่มันยังไม่ได้ย้ายสองอันเลยนะ
อ๋อลบจริงด้วย
แต่มันยังไม่ได้คำตอบเลยนะโอเคได้แล้ว แต่มันจะพี่มาทำแล้วพี่จะขี้โกงเขาไปเลย โดยการเปิดคำตอบ
6 บวก 8เท่ากับ14
ลบไหม เอาออกได้ กดไปที่นิ้วอะไรอะนนท์
เอาตรงนั้นกดไปที่นิ้วชี้ กดตรงนี้แหละกดนิ้วชี้ แต่ต้องให้มันขึ้นรูปนิ้วอย่างนี้ก่อน กดนิ้วชี้
เอ
แล้วก็กดตรวจสอบ แล้วก็จะหาได้
ตัวให้ด้านหน้าทำให้ทำ
ไม่น่าเขาทำให้เป็นกรรมการ
กดตัวนี้กดตัวนี้กดตัวนี้ กดตัวนี้ให้ด้านหน้าทำให้เราทำตาม
เขามาแล้วนะ
พี่ฟิวมาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทำเอง ตรงนี้เอา
แปด
ก็ต้องเพิ่มตรงนี้เหรอ
เอ้ยไม่รู้แล้วย้ายไม้ขีดไปอีกด้าน
นี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วแล้วก็บวกไอ้
2
พี่บัวมันไม่ใช่หก หกบวกสอง
reset reset ไปก่อน reset พี่รู้แล้ว
นี่ดูนน
พี่รู้แล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
นะ ไม่พี่บัว
ไม่ฟิวก็ออกไปดิไม่ได้ทำได้แล้ว
ก็กด
เซ็ตก่อน
ตรงนี้แหละ
ดูคำตอบก่อน
ไม่
จำไม่ได้
ก็ตรงนี้
บ๊ายบาย
ก็บอกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
ตรงนี้นะ แล้วก็ไปใส่ให้เป็น8ตรงเนี้ย เอ้า
ถูกไหม
8ตรงนี้มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกเหรอ
กดตรวจสอบ กดกลับแล้วก็กดตรวจสอบ
ตรวจสอบก่อน ไปเลย
อ่ะ เฮ้ยดึงออกทำไม
ก็มาติดอยู่ตรงนี้นี่
มันคืออะไร
เออติดอยู่ตรงนี้เห็นมันรำคาญอยู่
อย่าดึงออกสิ อย่าฟ้องนะ
ก็มันติดเครื่องพ่อของพี่บัวไง
ไม่ iPad โดน
ข้อ
มันไม่มี iPad เลยเหรอ
ล่าง เฮ้ย
มันมี iPad ไหมเนี่ย
ลงล่างยังไง
ฮะ
เพื่อไปเผลอกดอะไรเนี่ย ก็ได้เลื่อนทำไม ไอ้เลื่อนเป็นคนเลื่อน
ไม่ดูถูก ยก แล้วน่าไปบอกป๊าป๊านนท์ให้หน่อยว่าพี่บัวดึงอันนี้ออก
ติดไปเลยติดกลับมา
น้องติดไม่เป็นอันน่ารีบไปบอกเร็ว
ไม่ต้องไปบอกแล้วไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปบอกพี่ติดเองพี่ไปติดเอง
บอก บอก อันน่าไปบอกเลย
ไม่ต้องไปบอกแล้วไม่ต้องไปบอก แม่ขอ พี่บัว เอาของพิงเกิลออก
คืออะไรไปเอาออกทำไมอ่ะ
ตัวเทป
ก็มันหลุดออกมาเองนะตอนนั้นน่ะ
ไม่นนท์เห็นพี่บัวดึง เห็นไหมม้ามันเป็นสัญญาณฉุกเฉินเป็นสีฟ้าเลย
พี่ว่ารีบออกไป
เร็ว
ไม่ติดแล้วนะ
เดี๋ยวห้องระเบิด ปิดประตูแล้วปิดประตู
ระเบิดค่ะ
ปิดแล้ว ปิด มันไม่ระเบิดหรอกมันจะเป็นของ เทปตรงเนี้ย พี่บัวดึงออกอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นดึงออกแล้วก็เป็นแบบจะได้ใช้ได้ลื่นขึ้นไง อันนี้เล่นเสร็จแล้วใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
แล้วทำไมไม่เสร็จแล้วหนีทำไม
อ๋อ
เล่นเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปบอกพี่บัว